คนคนหนึ่งน่าจะมีกางเกงยีนกี่ตัวหรอ ถ้าถามพี่ก็น่าจะมีสัก100ตัวไหม พี่แก้วรักการแต่งตัวค่ะ ใส่กางเกงยีนก็รู้สึกคล่องตัว เราจะได้ดูเด็กตลอดไปแบบ To be young
TBY นี่เราก็เริ่มมา 27-28 ปีครับ น่าจะถึงเวลาฮะที่จะได้ทำให้ทุกคนรู้จัก TBY มากขึ้นแบบจริงๆ
พอดีคุณพ่อค่ะ เป็นคนชอบกางเกงยีน แกก็เลยมาเปิดโรงงานกางเกงยีน รายละเอียด detail ของผ้าทุกชนิด แกจะดูออกหมดเลย พอมา gen พี่ พี่กับพี่ชายก็มีความคิดว่า เอ๊ะ เราน่าจะสร้างแบรนด์ของเราเนอะ ก็เลยเป็นที่มาว่าใช้แบรนด์ TBY Jeans ก่อตั้งเมื่อปี 2539 แบบแต่ละตัวเนี่ยกว่าเราจะออกมาได้เนี่ย เราต้องคิดค้นกันแบบนานมาก ปรับกันทีแบบ 10-20 ตัวกว่าจะออกมาได้หนึ่งทรง
บางทีเห็นเนี่ยเราก็รู้ว่าผ้าตัวนี้ดีหรือเปล่า ทรงบางทียกขึ้นมาปุ๊บเราก็บอกได้ว่าอันนี้ทรงดีไม่ดีใส่แล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ การ rebrand ในครั้งนี้เราอยากให้ภาพเราชัดขึ้นนะฮะ TBY ก็เป็นย่อมาจาก To Be Young ความหมายเราก็คือความกระฉับกระเฉงเป็นเด็ก Young at Heart อยู่ตลอดเวลาเงี้ยครับ อย่างเช่นอากง ซึ่งปีนี้ก็ 85-86 แล้วฮะ ทุกวันนี้เขาก็ยังใส่ยีนอยู่ฮะ ก็ยังใส่แล้วก็ยังดูเท่ดู smart อยู่ครับ
พี่แก้วอยากสร้าง TBY ให้เป็นกางเกงที่มีทรงสวยคุณภาพดี ใส่ได้ทนทานนะคะ แล้วก็อยู่คู่ควรกับตู้เสื้อผ้าของทุกๆบ้านของผู้หญิง
การที่เราทำ rebrand ครั้งนี้เราก็จะมีออก TBY Men ออกมาเป็นคอลเลคชันใหม่เลย ออกแบบโดยที่ให้ไม่หวือหวามาก แต่เป็นความทันสมัยอยู่ ใส่ได้หลายโอกาส ความเป็นผู้ชายก็ต้องใส่แล้วได้นานได้ทนด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ